ไปทบทวนต่อเดี๋ยวพี่ปอนเขาก็จะได้ไปนอนด้วย
นอนเต็มอิ่มแล้ว ประมาณตั้งแต่เที่ยง
มาดู ลูกปืนยิงทะลุแผ่นไม้ มาดู ความหนาให้เป็น x แล้วกัน
ครับ
ถ้ายิงเข้ามาเป็น u มันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์
10ครับ10
10% ใช่ไหมครับแสดงว่า v ออกมาจะต้องเท่ากับ
109
9 ส่วน
10
u โอเคลองมาดูลองเปรียบเทียบตัวเลขดูโอเค ถ้ายิงมา100มันต้องออกไปเท่าไหร่
90
90ใช่ไหม
ครับ
มันคืออะไร100คูณ
9
9ส่วน
เป็น10
10ใช่ไหมครับมันก็เลยเป็น
9
90ดังนั้นถ้ามันเข้ามา80ก็คือ80คูณ9ส่วน10ก็เท่ากับ
8 9 2
72ใช่ไหมถ้าเข้า80ก็ออกเป็น
ครับ
72ดังนั้นถ้าเข้ามา u ออกไปก็คือ u คูณ9ส่วน
10
10จริงๆมันคือ90ส่วนอะไร
100
ส่วน100แต่เราตัดไปเลยเนาะเราตัดไป90ก็เนื่องจากมันหายไป 10% โอเค ความหนาเรารู้แล้วเนาะ x รู้ u รู้ v รู้ x คือเราต้องการหาความหน่วง ของแผ่นไม้ก่อนเอาแค่แผ่นเดียวก่อนโอเคไหม
ครับ
เพราะความหน่วงของแต่ละแผ่นจะเป็นไงกัน
เข้า
เท่ากันนะเราก็เลยหาแค่แผ่นแรกแผ่นเดียวก่อนv กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก 2as v กำลังสองคือ9ส่วน10 u ทั้งหมดยกกำลัง
สอง
ครับ u กำลังสอง บวกกับ 2a s เป็นเท่าไหร่
เป็น
x
ยังไงครับ
กำลังสอง99เป็น81ส่วนอะไร
100
100 u กำลังสอง ย้ายนี่จากบวกมาเป็นลบ เท่ากับ 2ax ลบ u ที่ทำส่วนให้เท่ากันก็กลายเป็น100ส่วนอะไร
100 ส่วน100
u กำลังสอง ลบ81ลบ100เหลืออะไร
19
เหลือลบ
9
19
อยู่
ส่วน 100 u กำลังสอง
100
ย้าย2ลงไปหารเป็น
50
200ใช่ไหมครับ เพราะมันหาร100นี่นะแล้วก็เอา x ลงไป
อ๋อ
หารเป็น a ใช่ไหมเราได้ความหน่วงของแต่ละแผ่น โอเคคราวนี้เรามาดูว่าเฮ้ย ถ้ามันหลายๆแผ่นล่ะ จนกว่ามันจะหยุด ชึดชึดชึดแต่ละแผ่นหนาเท่าไหร่ x x อ่ะ งั้นแสดงว่าระยะทางเนี่ยระยะทางที่มันใช้เคลื่อนที่จนหยุดก็คือ จำนวนแผ่นที่ทะลุคูณกับ x ใช่ไหมครับ แล้วเรามาดูพอมันวิ่งเข้ามาปุ๊บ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 มาถึงจุดสุดท้าย v เป็นเท่าไหร่
ศูนย์
0เพราะเขาบอกว่ามัน v เป็นเท่าไหร่ v เป็นหยุดนิ่งก็คือ0 u เท่ากับ u โอเค แล้วเรามี a เท่ากับเท่าไหร่เนี่ยลบ
เท่ากับ 19 u กำลังสองส่วน200ครับ
19 200x ใช่ไหมนี่เป็นความหน่วง อ่ะแล้วก็เอากลับมาแทนในสูตรนี้เหมือนเดิม v เป็น
ศูนย์ครับ
0
u เป็นศูนย์
u กำลังสองเป็น
u เป็นศูนย์ครับ
กำลังสอง u เป็น u ไม่ได้เป็นศูนย์เนาะ v เป็นศูนย์บวก a
a ลบ19
ลบ19ส่วนอะไร200 x คูณกับ u กำลังสองโอเค h นี่คืออะไรเราบอกคือ
เป็นจำนวนแผ่นครับ
จำนวนแผ่นคูณกับความหนาของแต่ละแผ่น
จำนวนที่ทะลุ
ใช่จำนวนที่ x ก็เป็นไงกันเนี่ย
ตัดกัน
ตัดกัน อันนี้200ตัด2เหลือ100เอาเขียนดีๆลบ19ส่วน100 u กำลัง2คูณ n ย้ายจากบวกไปเป็นย้ายจากลบไปเป็นบวก19ส่วน100คูณ u กำลัง2คูณ n เท่ากับ u กำลัง2 u เป็นไงกันเนี่ย
ตัดกัน
ตัดกัน19ส่วน100คูณ n เท่ากับ1หารกันเองจะเหลือ1นั้น n จะเท่ากับ19ส่วนไม่ใช่เท่ากับ100ส่วน19เท่าไหร่มันประมาณกี่แผ่น6แผ่นได้ไหม6แผ่นไม่ได้
ห้าครับ
5แผ่นใช่ไหมครับn เท่ากับ เราไม่ต้องหารดูเราเปรียบเทียบดูอย่างเช่นถ้า n เท่ากับ100หาร20ตัดกันเหลือเท่าไหร่นี่
ห้า
5ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันเป็น100หาร10นี่เท่าไหร่
10ครับ
10แสดงว่าถ้า ส่วนยิ่งน้อยมันยิ่งทะลุเป็นไง เยอะเยอะมากมากใช่ไหมโอเค ถ้า20มันคือ5แผ่น20มันคือ5แผ่น 100หาร
20
เป็น6แผ่นดิ เป็นเท่าไหร่ก็ช่างแต่ว่า
ยิ่ง มาก
มัน หาร19เนี่ย มันก็ทะลุเป็นไง5แผ่น กว่าๆเนาะไม่ถึงกับ6นั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่
5 แผ่น
5แผ่นโอเคเราลองไปหาเลขเอาดูนะเพราะมันจะเป็น5จุดจุดอะไรนั่นแหละแต่จะไม่ถึง6